ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เควินสู่ หนึ่งพัน subscribe ด้วยนะครับ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสจ๊วตแขกว้าวตอนนี้เรากำลังจะออกไปข้างนอกอ่ะนี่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  อันนี้นะครับทุกคน อันนี้เป็นรถที่มารับลูกเรือนะครับ เวลาไปบินเนาะ จะมีรถมินิบัสแบบนี้นะครับ รับเราไปที่ คิว อาร์ แอล ซี ก็คือเป็นศูนย์การบินนะครับ ก่อนที่ลูกเรือทุกคนจะไปบินก็ต้องไปที่ศูนย์ใหญ่นี้ก่อนเพื่อไป brief ไปตรวจ grooming อะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่าวันนี้นะครับเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็น เราจะออกไปวิ่งแถวแถว Old Airport Area นะครับ ซึ่งเป็นแถวแถวบ้านของเควินนี่เองนะครับผม ก็จะพาไปวิ่งไปดูสวนสาธารณะเล็กๆที่อยู่ข้างบ้านนะครับ อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็น่าวิ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะไปดูหางเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ต้องบอกกันว่ารถที่นี่ขับเร็วกันมาก ดูดูทุกคน ขับเร็วมากแล้วคือแบบว่าแบบบางทีไม่ชะลอให้กันแล้วบีบแตรนะครับผม นี่อันนี้เป็นบ้านเมืองของที่นี่นะครับ ทุกคนก็จะเป็นแบบอารมณ์เป็นตึกเนาะเป็นตึกแบบสีขาวๆนะครับ ไม่ขาวก็สีน้ำตาลอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รถนี่นะจะจอดบนฟุตบาทนี้เลยทุกคนดู นี่ทุกคนก็จะเอารถจอดบนฟุตบาทนะครับผมก็เป็นเรื่องปกติของคนที่นี่นะครับ ที่เอารถจอดบนฟุตบาท และรถไม่หายด้วยนะ บางทีอ่ะเราจะเจอบ่อยมากที่กาตาร์นะครับ คือเราจะเจอรถซุปเปอร์คาร์ที่จอดบนฟุตบาททุกคน เขาเรียกอะไรอ่ะไม่กลัวหายแล้วคือที่ถ้าที่ไทยคือซุปเปอร์คาร์คันแล้วเป็นแบบหลายล้านอ่ะ จอดต้องจอดในโรงรถดีๆปะเออแต่ที่นี่คือจอด ข้างฟุตบาทเลยครับทุกคนแล้วคือทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเดี๋ยวถ้าเควินเจอรถซุปเปอร์คาร์เดี๋ยวเควินจะถ่ายให้ดูนะครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับเราจะวิ่งมาจนถึงนะครับ หน้ากับหน้าโรงพยาบาลละ คนเล่นอะไรไม่รู้ตามกลางสนามทุกคน แล้วคือสนามไม่ได้มีหญ้าตรงเนี้ย เหมือนเป็นเล่นฟุตบอลน่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเล่นอะไรกัน ก็จะเจอคนที่ออกมาวิ่งนะครับ แล้วก็ นี่เนี่ยนี่เขาก็มาเล่นฟุตบอลเนาะ ได้ยินเสียงระบาดไหมครับทุกคน นี่ในหนึ่งวันนะเขาก็จะมีการละหมาดแบบว่าวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า รอบเลยนะทุกคนตั้งแต่ตีสามสิบเก้า จนถึงแบบในครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีการละหมาด แล้วก็เสียงก็จะดังไปกึกก้องทั่ว area ย่านนี้เลยนะฮะ อ่าใครบอกว่าเมืองแขกไม่มีแมคโดนัลล์นะครับทุกคน อันนี้เป็น drive thru นะครับของแมคโดนัลล์นะครับที่อยู่แถวบ้านเควิน ดังนั้นดึกดื่นค่ำคืนถ้าเราหิวก็สั่งแมคโดนัลล์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเขามี drive thru ด้วยนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากนำเสนอที่นี่ก็คือเรื่องของอ่าตัวทางม้าลายนะครับทุกคนดูดิ ทางม้าลายที่นี่จะค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนถ้าจะข้ามถนนต้องข้ามทางม้าลายเท่านั้นนะครับผม เพราะรถมันเยอะมากแล้วรถก็ขับเร็วมากๆนะครับผมดังนั้นทางข้ามม้าลายจึงเป็นกฎหมายที่ต้องเวลาข้ามถนนต้องข้ามทางม้าลายเท่านั้นในประเทศนี้ แล้วก็ รถทุกคันก็จะหยุดนะครับผม โอ้ยผมไม่ไหวแล้วทุกคน ทุกคนถึงแล้วนะครับ ที่เควินสัญญาว่าจะพามาดูก็คือนี่ ทุกคนเห็นไหมเห็นหางเครื่องบินไหมครับ นี่อันเล็กๆอันนี้ครับผม นี่อันนี้คือหางเครื่องบินนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องบินจอดหลายลำเลยดูดิ นะครับย่านนี้จะเรียกว่า Old Airport Area นะครับ ซึ่งจะเป็นสนามบินแรก ของกรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะครับ เรียกว่าโดฮา Airport นะครับผม ซึ่งทุกวันนี้จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับสนามบินนี้นะครับ ซึ่งสนามบินใหญ่และเป็นสนามบินหลักที่เราใช้กันปัจจุบันของประเทศกาตาร์ก็คือ Hamad International Airport นะครับและบ้านเควินนะฮะอยู่ใกล้ๆโดฮา Airport นะครับ ปกตินะครับที่กาตาร์นะครับการเดินทางนะทุกคนจะไม่ได้เดินทางโดยรถยนต์เพียงเดียว เพราะเรามีอันนี้ เอ็ม อาร์ ที ครับ ปกติเควินจะใช้นะ เอ็ม อาร์ ที อ่ะเพราะมันถูกครับทุกคน ถูกแบบว่าไปขาเดียวอ่ะ แบบสองเรียลนะฮะอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าบาทนะครับ ถ้าเรานั่ง Uber อ่ะจะแพงมากๆนะครับดังนั้น เอ็ม อาร์ ที จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้สถานีมันปิดไง มันปิดเลย เพราะว่าเขายังไม่คลายล็อกดาวน์นะครับทุกคน วิ่งมาจนถึง เอ็ม อาร์ ที นะครับ อันนี้สถานีมาตาควาดีมนะครับผมเป็นสถานีที่ใกล้บ้านใกล้บ้านเควินมากที่สุดนะครับผมแล้วก็ยังไม่เปิดทำการนะฮะเสียดายมากๆ ถ้าสมมติมันเปิดเมื่อไหร่ก่อนเควินจะกลับนะเควินจะมารีวิว เอ็ม อาร์ ที ของกาตาร์ให้ดูเลยว่าแบบมันดีขนาดไหนนะครับทุกคนอ่ะข้างหลังของเควินนี่ นี่เป็นสวนสาธารณะเล็กๆนะครับผมหญ้าสีเขียวมาก เพราะบางคนก็คิดว่าแบบเมืองแขกน่าจะเป็นอะไรที่แบบมีแต่ทะเลทรายหรือว่าเป็นดินเหมือนเมื่อกี้นะครับไม่จริงๆไม่ใช่นะสวนสาธารณะที่นี่จะสีเขียวมาก แล้วก็รัฐบาลเขาดูแลดีมากๆนะทุกคนรดน้ำเช้าเย็นแบบว่าดูแลประคบประหงม เพราะเนื่องจากแบบว่าอากาศมันร้อนไงถ้าเราไม่ดูแลดีๆนะครับต้นไม้ก็จะตายได้นะครับ เช่นเคยนะครับทุกคนกับประเทศนี้เนาะว่าสวนสาธารณะเขาจะสะอาดมากๆนะครับ มีถังขยะบางคนก็จะ ออกไปเดินเล่นตรงสวนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ